สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ปังไม่ไหวแล้วแม่แตงโมลุคใหม่เป๊ะทั้งหุ่นทั้งหน้าไร้ที่ติจริงๆ สืบเนื่องจากดาราสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์โดนพิษศัลยกรรม เส้นประสาทถูกตัดทำให้ปากเบี้ยว เวลาถ่ายภาพมุมตรงจะเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นเวลาถ่ายภาพลง ไอ จี เธอมักจะเซลฟี่มุมข้างตลอด โดยสาวแตงโมได้เผยเปิดใจว่า ตอนนี้ก็ขยับปากได้บ้าง แต่อาจจะมีผิดรูปบ้างเล็กน้อย ด้วยความที่มันยังไม่หายดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องรอรักษารักษาไปเรื่อยๆ ล่าสุดหน้าของเธอก็อาการดีขึ้นมากๆ กลับมาเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เรียกได้ว่าจะมุมไหนองศาไหนสาวโมก็เอาอยู่แล้วค่ะ แถมเดี๋ยวนี้โลกก็สดใสกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง สาวแตงโมก็ดูสวยวันสวยคืน แฮปปี้สุดๆ อย่างภาพล่าสุดใน ไอ จี ของเธอ ก็ทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่เบา ในชุดว่ายน้ำ บอกเลยว่าสวยแซ่บจนต้องรีบกดไลค์เอาใจรัวๆเลย